สวัสดีค่ะ พบกับเซลแก๊ปกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แก๊ปจะมานำเสนอแคมเปญดีๆ หากพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันเลยนะคะ ในคลิปนี้แก๊ปจะมานำเสนอไทรทัน สี่ ประตู สองจุดสี่ gls มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมเวกให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด ล้อแม็กเป็นสีทูโทนขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พิเศษเครดิตดีมีอาชีพที่ชัดเจน ฟรีดาวน์กันไปเลย หากสนใจติดต่อเซลแก๊บ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สาม ไอดีไลน์ แก๊บจุดบัส ทำสัญญาและส่งมอบรถถึงหน้าบ้าน มาพร้อมกับชุดแต่งหลายรายการ เช่น โลโก้ไทรทันที่กระโปรงหน้า ครอบไฟหน้าและครอบไฟท้ายสีดำ ซุ้มล้อ ดูแล้วให้ความสปอร์ตบึกบึน แกร่งลุยทุกอุปสรรค มาพร้อมกับฟิล์มดำ ด้านหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ มาพร้อมกับกันสาดสีดำ เข้ารูป รอออกจากโชว์รูม กระบะไลเนอร์มิตซูบิชิแท้ แกร่งทน มาชมภายในกันบ้างนะคะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน เครื่องเสียงระบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ แก๊ปขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด ห้า คลิป แตะที่ลิงก์ข้างบน แล้วเลือกคลิปที่ถูกใจได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก๊ปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ